โดยปีที่ผ่านมานะครับก็มีผู้ใหญ่บ้านในตำบลแม่แฝกใหม่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ถูกไฟคลอกเสียชีวิตขณะดับไฟป่านะครับก็เลยทำให้ปีนี้ครับชาวบ้านจิตอาสาและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำมาเป็นบทเรียนในการเฝ้าระวังป้องกันไฟป่าและฝุ่นควันโดยคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้ปฏิบัติงานเป็นหลักจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามกันครับ
ชาวบ้านจิตอาสาและกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลแม่แฝกใหม่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ช่วยกันทำแนวกันไฟบริเวณพื้นที่ป่าที่ติดกับป่าสงวนแห่งชาติป่าสันทราย เพื่อป้องกันไฟป่าลุกลามเข้าชุมชน เพราะปีที่ผ่านมาพื้นที่แห่งนี้เกิดไฟไหม้ป่าหลายครั้ง ทำให้ป่าเสียหายจำนวนมาก และมีผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ถูกไฟคลอกเสียชีวิตขณะเข้าไปดับไฟชาวบ้านในพื้นที่จึงนำมาเป็นบทเรียนโดยเน้นเรื่องความปลอดภัยเป็นหลัก พร้อมนำผู้ที่มีอาชีพหาของป่ามาช่วยรักษาป่าและป้องกันการเกิดไฟป่าในพื้นที่นอกจากนั้นยังจัดชุดเวรยามปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็วสอดส่องดูแลป้องกันอย่างใกล้ชิด
ปีนี้ก็ต้องระวังตัวมากกว่าเดิมครับครับ ก็ปีเอ่อก็จะจัดชุดลาดตระเวนไฟป่าอยู่ที่อยู่ประจำศูนย์ปฏิบัติการนะครับทุกวัน ครับ ถ้าเกิดว่าพื้นที่ที่ถูกไฟป่ามีการขยายวงกว้างเราก็จะระดมพล ร่วมกันครับ ดับให้มันเร็วเพื่อให้ลมหายใจมันดีขึ้นครับครับ ใช้บทเรียนที่ผ่านมาครับถอดบทเรียนเมื่อปีที่ผ่านมาครับ มาทำปีนี้ครับ
บุคลากรที่หรือบุคคลที่เข้าป่านี้เราต้องเข้าใจว่า ป่านะครับก็คือเป็นเลี้ยงชีวิตของเราทุกครั้ง นะครับการเกิดไฟป่าทำให้มีมลภาวะเป็นพิษทำให้มีควันทำให้มีโลกร้อนนะครับ ดังนั้นคนที่จะเข้าป่านะผมขอฝากอย่างหนึ่งครับว่าคุณอย่าจุดหรือเผาป่าช่วยกันรักษาป่า
เพื่อลดการเผาสร้างผลกระทบฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ชาวบ้านแพะเจดีหมู่หก ตำบลแม่แฝกใหม่ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ จึงร่วมกันเก็บกวาดเศษใบไม้ กิ่งไม้ นำไปใส่เสวียนไม้ไผ่ ที่ช่วยกันทำไว้ เพื่อทำปุ๋ยหมักไว้ใช้บำรุงพืชผลทางการเกษตร แทนการเผาเพื่อลดปริมาณเชื้อเพลิง และทำให้ฝุ่นควันในพื้นที่ลดลง
แล้วก็ชาวบ้านก็ร่วมใจกัน นำใบไม้ที่ที่กองไว้ ที่แถวแถวบ้านหรือว่าใกล้ๆชายป่าเอามา รวมๆกันใส่ครับเพื่อเป็นลดเชื้อเพลิง ลดการเผา แล้วก็ได้ประโยชน์คือเป็นปุ๋ยหมักในวันข้างหน้าครับผมนำไปใช้ในส่วนรวมได้ครับ
สำหรับมาตรการแก้ปัญหาไฟป่าฝุ่นควันของจังหวัดเชียงใหม่ในปีนี้ ได้แบ่งพื้นที่การจัดการเชื้อเพลิงเป็นโซนๆ เพื่อลดปริมาณเชื้อเพลิงและฝุ่นควัน ซึ่งขณะนี้เริ่มดำเนินการในหลายพื้นที่แล้ว พร้อมๆกับสร้างเครือข่ายร่วมกับประชาชนในการเฝ้าระวังป้องกัน โดยเฉพาะพื้นที่จุดเสี่ยง ต้องทำแนวกันไฟ และจัดเวรยามลาดตระเวน เพราะปัญหาไฟป่าส่วนใหญ่เกิดจากการลักลอบเผาเพื่อหาของป่าและล่าสัตว์